ครับวันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับ หลานจะเอาเสาลงหลุมนะครับหลานชาย นะครับจะมายกอยู่ ท้องทุ่งนานะครับก็เชิญ นะครับเชิญปู่ย่าตายายนะครับคนเฒ่าคนแก่นะ มาช่วยกันเอาเสาลงหลุม นะครับ เพื่อจะให้อายุยืนว่างั้นอยู่ดีมีสุขว่างั้นตามความเชื่อเนาะ นี่คือวัฒนธรรมประเพณีของคน โคราชเนาะ ดูดิ ก็ไปเชิญปู่ย่าตายายมาช่วยกันครับมาช่วยกัน ค้ำชู ครับว่าไงกันเนาะ มากันหลากมากหน้าหลายตาหลายคนเลยทีเดียว ถือว่าเป็นกำลังแรงใจให้ลูกหลานนะครับจะได้อยู่ดีมีสุขนะครับตอนนี้รอฤกษ์อยู่ครับ รอฤกษ์อยู่นะครับฤกษ์ก็ประมาณ9:09เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นการกำลังเตรียมการอยู่นะครับจะเห็นว่า คนเฒ่าคนแก่หลายคนเลย นะ จะมาประคองเสาเอกว่างั้น <laughs> ประคองเสาเอกจะได้อยู่ยังอยู่ยืน อายุมั่นขวัญยืนว่าอย่างนั้น นะครับตามประเพณีของคนโคราชนี่แหละครับ คนโคราชเขาทำกันแบบนี้แหละ เชิญปู่ย่าตายายมา ก็หลายอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะครับคน หนุ่มก็คนแข็งแรงก็จะช่วยกันยกเสาเนาะเสาก็เสาหนักเลยเป็นเสาปูน นะครับก็หนักพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง เอาคนเฒ่าคนแก่นี่มาช่วยจับไปเฉยจับ คือช่วยค้ำชูว่างั้นช่วยประคอง คือจับให้แล้วก็อธิษฐาน นะครับให้อยู่ดีมีสุขร่ำร่ำรวยรวย ไปอย่างนั้นเนาะก็ดูไปเรื่อยๆเลยครับเรื่องนี้ ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่มี สืบทอดกันมา เป็นระยะเวลา นานแล้ว เขาก็ทำกันแบบนี้แหละแถวบ้านผมแถวโคราชบ้านผมเนาะ แถวที่อื่นก็ทำกันแบบนี้ไหม อันนี้อยู่ทุ่งนานะครับออกห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก500 เมตรเห็นจะได้นะมองเห็นหมู่บ้านอยู่ครับ ถือว่าออกอยู่นอกๆแบบนี้ก็สบายอย่างหนึ่งดีอย่างหนึ่งนะครับถือว่าลมรื่นดีลมเย็นดีครับเลย หน้าหนาวพอดี ยกบ้านหน้าหนาวพอดีครับ ไปเรื่อยๆเด้อครับดูเพลินๆนะครับ ละไม้ละมือเลยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือเวลาอีกนิดหน่อย ก็เวลาก็ประมาณเก่าฤกษ์เลยคือเก่าหน้าเก่าหลังมาอย่างนั้นนะครับ9:09ตอนนี้ใกล้แล้วช่วยกันคนละไม้ละมือ ครับถือว่าเป็นแสดงความรักความสามัคคีในญาติพี่น้องนะครับถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากๆน่าส่งเสริม นะครับน่าอนุรักษ์ไว้นะครับใครจะยกบ้านยกเรือนอยากอยู่ดีมีสุขก็ขอให้ทำกันแบบนี้เด้อนี่เห็นไหมนี่ คนหนุ่มๆก็เตรียมตัวแล้วครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนับเวลาถอยหลังแล้วตอนนี้ เห็นไหมเตรียมแล้วมาหลายคน ก็จะมีอาหารข้าวหวานมาเลี้ยงกัน ตามประเพณีเลย ครับโอเคครับ ให้ดูกันแค่นี้แหละพองามๆ นะครับโอเคเนาะครับถือว่า ครับสวัสดีครับ